แพนเค้ก
ค่ะ
มา run รันเวย์อีกรอบ
มากับแบรนด์คณาโพสค่ะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็น้องลูลูนะคะ ซึ่งก็จริงก็เป็นอะไรใหม่ๆมากเนาะในบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือในฐานะนางแบบวันนี้ก็ได้มาใส่ชุดของพี่คณาเดินแฟชั่นโชว์ค่ะ
ค่ะ
สนุกมาก
เป็นรันเวย์มันสั้นไปไหมคะ
มันสั้นไปค่ะ <laughs>
เพราะเราเดินยาวเป็นกิโลเลย
คุณผู้ชมอยู่ใกล้มากก็เป็นคอนเซ็ปต์อีกแบบหนึ่งไปที่เราก็ต้องตีโจทย์ไปอะไรเงี้ยค่ะ
ใกล้
ก็เป็น feel แบบสนุกสนานค่ะ
อย่างในร้านนี้เราได้เข้าไปดูบ้างหรือยัง
ได้ไปชมมาแล้วค่ะ แล้วก็
น่ารักมากมาย
น่ารักมาก น่ารักมาก มีแบบหลายสีหลายแบบ
อ่า
เด็กๆ น่าจะตื่นตาตื่นใจค่ะ
อ่าที่จริงคุณแพรชอบอะไรอย่างนี้หมายถึงว่าอ๋อเราชอบหมีมาก่อนนี่
หมีจริงๆเรามีตุ๊กตาหมีเนาะเรามีตรงนี้เราก็จะแบบว่าคือเรียกว่าเป็นความชอบมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาก็เป็นเหมือนตุ๊กตารุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยที่มีให้เราเลือกหลากหลายใครที่ชอบสะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบมันก็เป็นใหม่
หมีมันจะต้องมีเพื่อนของมันตามมาต้องเยอะแยะ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากจริงๆ
มันจะไม่จบที่หนึ่ง
ถูกต้องเพราะเราไม่รู้พอเราเปิดกล่องมาเราจะได้สีอะไร เราเลยต้องตามหานิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องมาดูก่อนว่ามีอะไรที่ถูกใจบ้าง
มิตรรักนักจุ่มทั้งหลาย
ถูกนักเสี่ยงจะต้องเข้าร้านรับรองว่าไม่ได้ออกมาง่ายๆแน่นอนค่ะ
แล้วอยากพาคุณหลานมาด้วยมั้ย
หลานมาด้วยนะเมื่อกี้นั่งอยู่ front row เลยเรียกป้าแพนป้าแพนมาให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าอยากได้ทุกสีเลย
อ๋อ
ป้าไม่รู้เหมือนกันว่า จะครบได้ยังไงต้องให้เข้ามาดูค่ะ
หรือว่าคุณยายเป็นคนจ่าย
คุณย่าใช่ไหม
คุณย่าคุณย่า
คุณย่ายาย่าควบคุมเรื่องการซื้อของอยู่ตอนนี้ค่ะ
เอ่อ
มี limit อยู่
มี limit อยู่เมื่อกี้บอกแล้วว่ามาแล้วจะได้คนละกี่อย่างในราคาเท่าไหร่
อ๋อมีตั้งงบแต่บ้าง
มีเราบอกว่าเราต้องทำดีลกันก่อนว่าเรามาแล้วเราจะได้เท่าไหร่กี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อรองไหมล่ะมีต่อรองไหม
มีต่อรองมีคิดอยู่เหมือนกันนี่เขาอยู่ในวัยที่กำลังแบบเจรจากับเราได้ค่ะ
จริงๆเรา spoil มาถ้าแบบว่าหลานอยาก
อยากได้อะไรเลย
จริงๆก็ spoil จริงๆเราก็แบบอยากให้แต่ก็พยายามเลือกอะไรที่มันเหมาะสมกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อะไรที่เขาจะได้ใช้ แต่อันไหนที่แบบเป็นตามช่วงเวลาเราก็เลือกเป็นอย่างๆไป
เวลาเขามาอ้อนนี่คือใจอ่อนยวบเลยไหมคะ
ใจอ่อนค่ะ เราก็จะแบบทำใจแข็งสู้แหละอะไรเงี้ย แต่ก็จะแบบค่อยๆ เราก็ไม่อยากตามใจจนเขาเหลิงเนาะแต่เรารู้ว่าเขาพิจารณาแหละในวัยของเขา
โอ้ยนี่ถ้ามีเป็นของตัวเองยิ่งกว่านี้เลยดิ
ฮะตามใจแย่เลยใช่ไหม
เออถ้ามีของตัวเองอ่ะ
<laughs> ดีแล้วตอนนี้เลยต้องดูเลี้ยงหลานดูแลไปก่อนค่ะ
อ๋อดูทิศทางก่อนแบบว่า
ดูทิศทางไปก่อนว่าจะดิวรับมือได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
แล้วเท่าที่ดูเราคิดว่าจะ
รับมือยากดูแล้ว
ได้ไหม
ทำไมตัดจบเร็วจังเลย
ทำไมตอบตั้งแต่นักข่าวไม่จบ
<laughs> ดูแล้วว่าค่อนข้างจะน่าจะรับมือยากนิดนึงค่ะ
ตอนนี้ก็เลยยัง
ตอนนี้ก็เลยยังตอนนี้ก็เลยชิลๆก่อนค่ะ
จริงๆเราเนี่ย
ไม่กลัวว่าแบบว่าอายุมันเยอะเนาะ
จะนานเกินไปใช่ไหม
พี่หมีเขาก็
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเคยบอกว่าเธอจะไปฝากไข่แล้ว
ยังไปไม่ถึงเลยอ่ะ
ไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงหรือเปล่า
<laughs> แต่ว่า
อยู่แค่กลางทาง
อยู่ในขั้นตอนอยู่ในขั้นตอนที่ตัดสินใจอยู่
ไม่งั้นถามจริงแพนกลัวอะไรกับถ้าเรามีของเราไปแล้วเรามีความกลัวอะไรในตรง
ค่ะ
กังวลอะไร
จุดไหน
เรา เขาเรียกว่าไงดีเราเองก็ยังคงเหมือนกับอาจจะแบบทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะหลายอย่างด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยอาจจะยังไม่ได้ถ้าเมื่อพร้อมมันคงไม่พร้อมอะเนาะเอาจริงๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าณตอนนี้ก็คือเหมือนแพนเองพี่หมีเองเราก็ยังเหมือนกับมีงานที่เราทำกันอยู่อะไรเงี้ยก็มีหลานๆอยู่ด้วยมันอาจจะไม่เหมือนกับที่เรามีเป็นของตัวเองแหละแต่ว่าอาจจะ สักแป๊บหนึ่งค่ะ
แต่พี่หมีเขามีอ้อนไหมคะมีได้แล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่ค่ะไม่เราเข้าใจใช่เราเข้าใจเราก็ยังสนุกกับการไปออกกำลังกายต่างคนต่างทำงานเดินทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้องหมาด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับมีสิ่งที่เราก็ดูแลกันอยู่นะตอนนี้ค่ะ
ไม่เลย แล้วฝั่งบ้านพี่หมีเขาไม่เร่งเราบ้าง พ่อแม่พี่หมีอะไร
ไม่ค่ะไม่
ไม่กดดัน
ได้พูดตรงๆ
<laughs>
<laughs> คุณพ่อคุณแม่น่ารักมากก็ไม่ได้พูดอะไรคุณพ่อคุณแม่แพนก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าเราก็เหมือนกับโอเคเราดูตามเวลากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี limit ไหมคะว่าจะอยากถ้ามีจะไม่เกินอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยถึงจะมีแล้วหลังจากนั้นเราจะไม่มี
ตอนนี้มันก็ล่วงเลยมามันก็ล่วงเลยมาแล้วเหมือนกันเนาะก็เลยคิดว่า คงในไม่ช้าค่ะค่ะ
ถ้าจะมี
แต่เป็นแฟน
ถ้าจะมีใช่ใช่เออ
แฟนที่
จบสวยมาก
แฟนที่ลุ้นอยู่เนี่ยก็คือว่าเขาก็ไม่หมดหวังใช่ไหมพี่แพร
รอดูแพทน้อย
คำถามนี้คือไม่กดดันนะ
มันเลยจุดนั้นมาแล้ว
มัน เลยจุดนั้นมาแล้ว
จุดนั้นมาแล้ว
ก็เดี๋ยวรอดูกันค่ะ
เออ
ค่ะ
ถามถึง
แซ่บโชว์
เรื่องที่
ถามอีกเรื่องหนึ่งที่เราโดน
คุยแซ่บโชว์ค่ะ
โดน
คนดีลงาน
รู้จัก
ค่ะค่ะ
โกงเงินหลายคนก็อาจจะโยงไปถึงกับคนที่เป็นประเด็น
กับเคส
ค่ะ
ก่อนหน้า
ล่าสุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี้
อ่าอ่า
จริงๆมันไม่เกี่ยวหรือว่ายังไง
จริงๆไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับ
เคสล่าสุด
เคสล่าสุดไม่ได้เกี่ยวกันค่ะซึ่งก็อันนี้เป็นเคสที่เหมือนกับเคยดูแลในเรื่องงานกันมาเมื่อหลายปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เราก็เพิ่งมารู้สิ่งต่างๆอะไรเงี้ยในเวลาที่เพิ่งผ่านมาไม่นานอะไรเงี้ยค่ะ
ไปเจอได้ยังไงคะแพร
ไปเจอได้ยังไงก็มีเหมือนมีเอกสารส่งมาที่บ้านนะคะแบบที่ให้เราได้ ค่อยๆ
ย้อนกลับไปดู
ค่อยๆเออใช่ย้อนกลับไปตรวจสอบสิ่งต่างๆอย่างละเอียดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่ผ่านมาเรา
มัน 10ล้านเลยเหรอคะ
มันก็ ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
แต่เงียบเงียบ
แต่ก็
ก็ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
อุ้ยแล้วมันงานยาวนานหรืองานใหญ่
น่ารัก
หลายๆครั้ง
หรือทำมาหลายปีแล้ว
เออ หลายปีเป็นระยะเวลาหลายปีต่อเนื่องกัน
อย่างที่ผ่านมาการทำงานที่แพนเอะบ้างไหมพี่
อะไรนะคะ
รู้สึกเอะบ้างไหมว่าแบบว่ามันมีเรื่องของการผิดพลาดในเรื่อง
เคยเอะ
ไม่ได้เคยเอ๊ะไม่ได้เคยเอ๊ะเพราะอย่างที่บอกบางทีเราทำงานเราทำหลายอย่างมันมีบ้างที่เราอาจจะไม่ได้ละเอียดรอบคอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้ดูจนพอมาเจอเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอุ้ยตายแล้วเลยต้องกลับมาถี่ถ้วนกับการทำงานต่างๆจนมาถึงอย่างที่บอกว่าพออย่างพอเคสล่าสุดที่เราพูดในรายการเลยบอกว่าทำให้เราต้องละเอียดในการที่จะคุยชัดเจนแล้วก็คุณแม่เองพี่หมีเองก็จะช่วยดูอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างน้อยก็เป็นอีกชั้นหนึ่งที่แบบ
ของอะไรบ้าง
ดูกันให้ละเอียดมากขึ้น
ตอนจังหวะที่
กับแม่ เราจะคุยยังไงบ้างเพราะว่าหลายคนจะรู้ว่าแม่กับเราเป็นคนรับงานเองดูแลเองสกรีนเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เราก็ต้องเดินหน้าแก้ปัญหากันไปเนาะ <laughs> แล้วก็หาข้อมูลอะไรที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยคือจริงๆโดยปกติเราไม่อยากมีปัญหาอะไรอยู่แล้วแต่ว่าอะไรที่มันมากจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดกับคนที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเราคงต้องดำเนินไปตามขั้นตอนดีกว่า
ถือเป็นคนที่เราเคยไว้ใจไหมเขาไหมว่าเขาหางาน ทำงานด้วยกันมานานอะไรอย่างเงี้ย
จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
อย่าง
ช็อกไหมคะตอนแรกที่รู้
เหมือนดูซีรีส์อยู่อะ <laughs> เหมือนกำลังฮะเอาเกิดอะไรแล้วก็ค่อยๆนั่นกลับไปมีหลากหลายขั้นตอนหลากหลายอย่างที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราได้ทราบแล้วเขาได้มาชี้แจงยังไงส่วนตัวไม่
ได้คุยกับเขาไหม
ไม่มีไม่มีค่ะ
และใน part ของแพนคือจะเดินทางกฎหมาย
ใช่ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนทางกฎหมาย
อ่า
ว่าพี่หมีลงไปลุยเอง
ก็ช่วยดูค่ะแล้วก็พี่ๆที่รู้ในเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะมาเหมือนกับช่วยให้คำแนะนำตรงนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้มีการแจ้งความอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายทั้งหมด
รอเรียกอะไรกันเลย
ตอนนี้ถึงศาลหรือยังพี่แพร
ค่ะ เอ่อ น่าจะอยู่ในขั้นตอนตรงนั้นแล้วค่ะในอยู่ในขั้นตอนอยู่
หวังว่าจะได้คืนไหม
<laughs> เออจริงๆก็ถ้าในมุมของการรับผิดชอบกับสิ่งต่างๆเนาะแพนว่าก็ เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงค่ะแพนว่าไม่ได้อยากพูดอะไรที่มัน
กระทบ
เดี๋ยวไม่ชัดแล้วไม่อยากให้กระทบกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเจ็บ
ใน part ของแพนเนี่ยแพนรู้สึกไงว่าเวลาเราทำงานเราเต็มที่เราให้ใจไปแต่ว่าพอมาเจออย่างเงี้ยมันเสียความรู้สึกมันเสียใจหรือว่ามัน
แน่นอนแพนว่าสำหรับคนทำงานทุกคนนะคะเราก็อยากทำทุกอย่างให้มันแบบชัดเจนเนาะทำให้มันเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรารู้ว่าในฐานะที่เราเป็นคนทำงานนะเรารู้มันมีรายละเอียดของการทำงานเยอะแยะมากมายที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าฝ่ายใดก็ตามอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าอย่า ไม่เอาเปรียบกันจนเกินไปอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ มีความชัดเจนกันอะไรเงี้ยค่ะน่าจะเป็นอะไรที่โอเคมากกว่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่เราแหละว่าถ้าเราละเอียดรอบคอบเนาะหรือเราดูแลกันได้โอเคจริงๆมันก็อาจจะลดความ ในเรื่องอะไรแบบนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย
แล้วอย่างผู้จัดการคนที่เป็นมีปัญหากับดาราคนอื่นๆตอนนี้ของพี่แพนโดนอะไรไหม
ค่ะ สำหรับแพนไม่มีค่ะไม่มีค่ะเราก็เหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่าพอเรามีบทเรียนตรงนั้นน่ะที่มันก็ยังคงไม่จบนะตอนนี้เราก็เลยเหมือนค่อนข้าง
ไม่มีเลย แล้ว
ไม่ต้องรอบคอบในเรื่องตรงนี้แล้วก็พยายามจะชัดเจนในจุดตรงนี้มากที่สุด
ระวัง แล้วตอนนี้ยังดูแลกันอยู่ไหมคะกับ
ก็เป็นชิ้นงานที่รับผิดชอบกันอยู่มีทั้งชิ้นงานที่มีต่อเนื่องมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นชิ้นงานใหม่ๆที่มีเนี่ยเราก็จะคุยกันอย่างชัดเจนว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ซึ่งอย่างที่บอกว่าคุณแม่กับพี่หมีเองก็ สองกรอบสองกรอบก็ช่วยกันค่ะ
แสดงว่าเหตุการณ์ กับคนก่อนนะเกิดขึ้นหลังจากที่คนนี้ก่อนที่คนนี้จะมีประเด็นใช่ไหม
ก่อนค่ะก่อนเป็นเกือบเป็นปีเลยค่ะเป็นปีซึ่งคือเราอยู่ใน
อ๋อ มันก็เลย
process มาโดยตลอดไงแต่เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะพูดยังไงหรือเราจะทำยังไงบางทีเราก็ไม่ได้อยาก แบบหมายถึงว่าทางสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเราก็อยากให้ทุกอย่างถ้าเรียบร้อยอย่างดีมันก็จะดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเนี่ยณวันนี้ มีเรื่องนี้ที่คนต้องถามขึ้นมาเนี่ยถ้าวันนี้ได้พูดแล้วอะเราก็อยากให้ทุกอย่างคือจบลงอย่างเร็วและด้วยดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ว่ายังไงบ้างพี่แพร
แต่ยืนยันว่าไม่
แม่เหรอคะ
คุณแม่
แม่ก็เดินหน้าค่ะ <laughs> ก็เดินหน้าเนาะ
แม่อึ้งไหมแต่ที่แม่ก็เป็นคนละเอียด
อึ้งทุกคนอึ้งหมดอึ้งหมดเพราะเราไม่คิดว่าเราจะหมายถึงว่าเจอเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ไม่น่าเชื่อ
แสดงว่าสิ่งที่พี่เข้าใจก็คือแม่เป็นผู้จัดการคนเดียว
จริงๆคือในระยะเวลาต่างๆที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงวันนี้แม่เป็นคนเป็นผู้จัดการเพียงคนเดียวที่ดูแลทั้งหมดอาจจะมีพี่ๆที่เข้ามาคือมาช่วยดูกันอีก
ทุกคนก็คือ
มาช่วยดูกันบางทีเป็นแต่ละชิ้นงานหรือว่าในแต่ละ part ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะตอนนี้ก็ยังเป็นคุณแม่เหมือนเดิม
แผนไอ้10 ล้านนี่ภาษีคาใจ5 ล้านเท่านั้นภาษีคาใจเหรอคะที่มันเจอว่าแบบมันจับโป๊ะ
เดี๋ยวหลังไมค์นะคะ
อ๋อ
ตอนนี้เหงื่อแตกเลย
แต่เราก็สู้อยู่เนาะ
เนาะเราก็ ไม่อยากให้ต้องหมายถึงว่ามีการเอาเปรียบกันไม่ได้อยากจะทำอะไรมากมายให้เป็นตามขั้นตอนของกฎหมายละกันในสิ่งที่ทำค่ะ
กับคนที่ดูนิ่งๆดูแบบว่าเรียบร้อยน่ารักอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่ากลับจะโดนคนที่เป็นมิจฉาชีพหรือว่าเป็นคนที่มาเอาเปรียบอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่แพรเองรู้สึกยังไงบ้างใช่ที่พี่
<laughs> คือแพนว่าทุกเรื่องมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะมันก็อยู่ที่ว่าเราจะเนาะ ดีลกับปัญหาตรงนั้นยังไงด้วยวิธีแบบไหนอะค่ะก็ขอให้เราได้ผ่านมันไปได้อย่างดีที่สุดละกันนะคะ
พี่แพนอาจจะไม่เกี่ยวกับข่าวนะครับหาความคิดเห็นด้วยความเราเป็นแบบนางฟ้าสวยงามใจดีมีคนมายืมตังค์บ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใจดี
ใช่มีปัญหาเรื่องแบบยืมเงินบ้างไหมอยากรู้
ไหม ช่วงนี้
ไม่
มีไหม
ก็เป็น
มีเหรอ
ไม่บางทีแบบมีอาจจะใน DM ในอะไรหรือว่าขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยมีบ้างเป็นบางจังหวะค่ะ
แล้วเราให้เขาไหมคะ
เราก็ดูเป็นแล้วแต่เคสไปแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะไม่ได้เป็นจำนวนที่อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าช่วยอุดหนุนสนับสนุนซื้อ
ก็คือเท่าที่เราสบายใจ
อะไรอย่างนี้ไปเท่าที่เราสบายใจเท่าที่เราสามารถทำได้
แต่ก็ไม่เคยมีใครถึงขั้นมายืมเป็นก้อนใหญ่
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
ถ้าสมมติมีคนมายืมคนรู้จัก
อ่ะยืมเหรอ
จะให้ยืมไหม
ถ้าสมมติ
สมมติคนรู้จัก
อ่ะอย่างเงี้ย
เป็นคนรู้จักเหรอ
มันจะ
ๆเออ
ต้องให้ดีลกับแม่
โอ้โห
อ่า
เพราะไม่ได้ถืออะไรเองเลย
อ่าตังค์ไม่ได้อยู่ที่แพน
อ่า ไม่ได้อยู่ที่แพนค่ะ <laughs> ทำงานแต่คุณแม่รับผิดชอบต่อนะ
แต่แม่ก็ไม่ให้ยืมง่ายๆแน่นอน
ก็คงต้องคุยกันแหละ
น่าจะยากอ่ะ
เออ
ใช่
แม่ก็มี process ของแม่
มีเคสอะไรต่อคะหรือหลังไมค์ด้วยนะ
ไม่มีไม่มีถามความคิดเห็นเฉยๆเรื่องลูกหนี้เจ้าหนี้ตอนนี้มันกำลังคุกรุ่นไง
มาอัปเดตหน่อยแล้ว อ๋อ โอเค จริงจริงเราก็
ต้องระวังเนาะ
พิจารณาดีกว่าค่ะ
อ่าโอเค
หลายๆเรื่องค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่
ค่ะ
ะ
ะ